สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์ คุณกำลังอยู่ในรายการพอดแคสต์ของช่อง AttorneyGuide สำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับทุกท่าน ผมสมศักดิ์ ทีมงานทนายนิธิพล ที่ปรึกษาด้านกฎหมาย วันนี้ผมจะพาทุกคนเดินทางย้อนรอยประวัติศาสตร์ ไปยังดินแดนสูงตระหง่านริมหน้าผา ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นสมบัติอันล้ำค่าของสองแผ่นดิน เขาพระวิหารหรือเพรียวิหา ตามชื่อกัมพูชา สถานที่ที่ทั้งไทยและกัมพูชาต่างแย่งชิง หวงแหน และฝันอยากได้ แต่เมื่อศาลโลกฟันธงให้กัมพูชาเป็นเจ้าของแล้ว เกิดอะไรขึ้น คำตอบไม่ได้จบแค่ในห้องศาล แต่กลับไปโผล่ในพงหญ้า เศษขยะ และความรกร้างว่างเปล่า วันนี้ผมขอพูดตรงๆ ในฐานะคนหนึ่งที่รักในประวัติศาสตร์ และหวงแหนมรดกโลกเหมือนคนไทยทุกคน เขาพระวิหารวันนี้เป็นอย่างไร ใครดูแล ใครทอดทิ้ง ย้อนกลับไปในอดีต เขาพระวิหารเป็นมากกว่าก้อนหินวางซ้อนกัน คือศิลปะ คือศรัทธา คือร่องรอยของอารยธรรมขอม หลายร้อยปีที่แล้ว พื้นที่นี้อยู่ใต้การปกครองของสยาม จนมาถึงยุคอาณานิคม ฝรั่งเศสเข้ามาวาดแผนที่ใหม่ แบบชี้นั่นเป็นของฉัน อันนี้เป็นของเธอ แผนที่ 1 ต่อ 200,000 ฉบับนั้น กลายเป็นประเด็นร้อนที่ลากยาวมาถึงศาลโลก จนในปี 2552 ศาลโลกตัดสินให้เขาพระวิหารตกเป็นของกัมพูชา ไทยยอมจำนนด้วยหัวใจที่ขมขื่น และชาวบ้านแถบนั้นก็ต้องถอนใจยาว แต่คำถามยังไม่จบว่า ใครจะดูแลมรดกโลกแห่งนี้ต่อไป กัมพูชาได้เขาพระวิหารไปแล้ว ได้ทั้งชื่อ ได้ทั้งสิทธิ์ ได้ทั้งกล่องของขวัญที่ชาวโลกมอบให้ แต่ 60 กว่าปีผ่านไป ภาพที่เห็นคืออะไร แน่นอน ช่วงแรกมีความคึกคัก มีการจัดงาน มีป้ายขึ้นรับขวัญมรดกโลก แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป ภาพข่าวล่าสุดกลับเผยให้เห็นสิ่งที่ไม่น่าภูมิใจ เขาพระวิหารวันนี้ รกร้าง เงียบเหงา หญ้าขึ้นสูงแทบจะบังซุ้มประตู ซากหินถูกปล่อยทิ้งไว้ให้แดดและฝนกัดเซาะ โบราณวัตถุบางชิ้นแตกหัก ไม่มีคนซ่อม เส้นทางขึ้นเขาก็ยิ่งลำบาก ขยะจากนักท่องเที่ยววางกองไว้ตามซอกหิน ไม่มีใครเก็บ ที่สำคัญ ไม่มีงบประมาณ ไม่มีแผนฟื้นฟู ไม่มีเสียงร้องจากภาครัฐ หรือบางทีเสียงนั้นเบาราวกับสายลม ขอโทษนะครับ ถ้าเป็นโรงแรมคงได้คะแนนรีวิวไม่เกิน 2 ดาว ขนาดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาติ ยังถูกทอดทิ้งเหมือนไม่ใช่ของใคร ทุกวันนี้นักท่องเที่ยวเดินทางไปเยี่ยมเยียนน้อยลง เจ้าหน้าที่ดูแลน้อยลง งบประมาณน้อยลง แต่ปัญหากลับเพิ่มขึ้น ขยะที่มากขึ้น ปัญหาขาดน้ำ ขาดไฟ ขาดระบบสุขาภิบาล และที่ขาดไม่ได้คือ ขาดความสนใจจากคนที่ควรใส่ใจ เขาพระวิหารกำลังจะกลายเป็นมรดกโลกที่ไม่มีใครมอง มรดกที่โลกฝากไว้กับประเทศหนึ่ง แต่ประเทศนั้นกลับปัดฝุ่นออกน้อยกว่าเฟอร์นิเจอร์ในบ้านร้าง หลายคนคงอดถามในใจไม่ได้ว่า ถ้าเขาพระวิหารยังเป็นของไทย เราจะดูแลมันดีกว่านี้ไหม แน่นอนคำตอบมันขึ้นอยู่กับนโยบาย ขึ้นอยู่กับงบประมาณ ขึ้นอยู่กับความรักในศิลปวัฒนธรรม แต่เอาเถอะครับ อย่างน้อยๆ ประเทศไทยเราก็มีผลงานด้านการดูแลมรดกโลกอยู่พอสมควร ดูอย่างอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อยุธยา หรือแม้แต่ปราสาทหินพิมาย ยังไงก็ไม่ปล่อยให้รกร้างแน่นอน เขาพระวิหารถ้ายังเป็นของไทย อาจจะได้เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง เป็นแหล่งเรียนรู้ของเยาวชน เป็นของรักของหวงที่คนไทยจะถนอมไว้ยิ่งชีพ เรื่องราวของเขาพระวิหาร คือบทเรียนของการยื้อแหย่ง โดยไม่เข้าใจหัวใจของสิ่งที่แหย่ง สุดท้าย มรดกโลกเป็นของใคร เป็นของกัมพูชาในทางกฎหมาย แต่เป็นของมนุษยชาติในทางวัฒนธรรม ขอฝากไว้ให้คิด เพราะเมื่อได้มาแล้ว ถ้าไม่ดูแล ไม่รัก ไม่หวงแหน ของมีค่าก็ไม่ต่างจากก้อนหินไร้ค่า ปราสาทเขาพระวิหารอาจเป็นกองซากอดีต แต่ถ้าทุกฝ่ายเห็นความสำคัญ วันหนึ่งมันจะกลับมาเป็นมรดกที่งดงามของโลกอีกครั้ง สุดท้ายนี้ ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยจุดประกายความคิดถึงความสำคัญในการดูแลรักษามรดกโลก ไม่ว่าจะอยู่ในแผ่นดินไหน สุดท้ายมันคือสมบัติของพวกเรา ขอบคุณที่รับชมครับ ใครคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ และฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
มีปัญหาเรื่องกฎหมาย นึกถึงสำนักงานกฎหมาย ทนายความนิธิพลนะครับ